กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel 2J ฟาร์ม นะครับ ก็อยู่ครับ บ่าวจิมเหมือนเก่าเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยว EP นี้ บ่ได้พามาชมพามาเบิงงัว จะพามาเบิงนะครับ การ เพาะเลี้ยงไก่นะครับเพาะเลี้ยงไก่เป็นไก่พันธุ์ไข่ แม่ไก่ไฮบริดบวกสายเมกานะครับสำหรับไผทุนหน่อยนะครับอยากได้ ลูกไก่ อยากได้ไก่มาเลี้ยงนะครับถ้าซื้อเป็นโต เป็นไก่สาวพร้อมไข่ก็ราคาก็จะอยู่ประมาณ200เนาะประมาณ200ประมาณ 200-300 นะครับ แต่ว่าทุนบ่หลาย ตอนนี้ก็ สั่งซื้อไข่นะครับสั่งซื้อไข่มาในราคา284 บาทนะครับตัวนี้นะครับ284 บาทนี่เลยนะครับก็ จัดมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะพามาชมนะครับพามาชมพามาเปิดเบิงกองเบิงไข่นะครับว่าจะได้มากี่ฟองนะครับจะเอามาฟักให้พี่น้องได้เบิงนะครับว่ามันจะ เห็นผลดีบ่กับการสั่งซื้อไข่ออนไลน์ตัวนี้เดี๋ยวบอกไว้เลยนะครับไข่ตัวนี้ผมบ่ได้ไปสั่งในเพจในหยังนะครับกดเข้าร้านค้าออนไลน์ Lazada สั่งมา เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับไข่ Lazada ที่สั่งมา มันจะเป็นหน้าตาจังไดนะครับมันจะใส่ได้ดีสีฟักเป็นโตบ่ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ
นี่ครับเปิดมาชั้นแรกนะครับชั้นแรกจะมีแผ่นกระแทก แผ่นกระแทกมาแล้วเปิดขึ้นมา ยกมาเลยนะครับ กล่องแถมก็จะแถมมาให้6ฟองสวยๆเดี๋ยวผมจะ ตัดเอา ไข่เลยนะครับเอาไข่ข้างในเพื่อจะสนใจกันเลย นะครับผม
ตอนแรกบอกให้บิดบวกสายอเมริกาตัวนี้เป็นรถไอแลนด์นะครับ <laughs> เว่าผิดนะครับขออภัยนำนะครับ มีรอยเลย นี่นะครับ ก็แค่เรียบร้อยนะครับกับทั้งหมด ที่ได้มากอะ18 ฟองนะครับนี่เลย ใบใหญ่ๆสวยๆรถไอแลนด์บวกสายอเมริกา นี่ครับ บวกอเมริกา นี่ นะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปให้ไก่แม่นะครับไก่แม่อยู่บ้านแม่ฟักนะครับ จะให้เพิ่นฟักให้นะครับก็จะเอาไข่ที่เพิ่นกำลังฟักนี่ออกนะครับเพราะว่าเพิ่นเป็นไก่ที่ สายพันธุ์จะพานะครับพากับไก่ป่า นี่ นะครับไก่ป่าพากับไก่บ้านผมก็จะโละเอาออกอาจจะเอา ไก่ไข่นะครับไข่ของไก่พันธุ์ไข่ไปให้ฟักนะครับเดี๋ยวไปเลยครับก็จะให้แม่ไก่แม่นี่ฟัก ดูไข่นะครับไข่นี่ครับไข่ไก่ยังแนว มาฟักที่มาไข่ใส่ไว้ เอาออกเลยนะครับนี่นะครับใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ให้แม่ไก่ฟักเลย นี่นะครับ เดี๋ยวอีกประมาณ 3-4 อาทิตย์ค่อยมาลุ้นกันอีกทีนะครับ โอ้ยอย่างไข่ตกเด้ ไข่ตกลงซ่องนี่ก็ เสียไข่ไปเลยนะครับ ตัวนี้อีกหนึ่งแม่นะครับกำลังฟักอยู่นี่เป็นแม่น้อยๆเดี๋ยวเอาให้ฟักเลยนะครับเดี๋ยวไปเจอกัน ตอนฟักแล้วก็เลยนะครับทั้งสองแม่โอเคนะครับไปเจอกันเลยนะครับก็ฮอด27วัน วันที่27ไหม <laughs> มื้อนี้เป็นวันที่27นะครับตั้งแต่มื้อเฮาซื้อไข่มาฟักนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ลูกตัวแรกเห็นออกมาเลยนี่ลูกแรกแม่นี่ ซื้อมาให้แม่ไก่ดำฟัก เบิ่งครับโอ้ยพ่วมออกพ่วมออกคุณนะ นี่ครับพี่น้องโอ้ยพ่วมจ่อไข่ออกซะนั่นครับ นี่ครับ โรดไอแลนด์ กำลังเจาะไข่ออกเลย สำหรับแม่ไก่ดำนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งอีกแม่นึงนะครับแม่อีกแม่ดำหน่อยนะครับนี่นะครับเขากระโปรงเรียบร้อยนะครับ ได้6ตัว นี่ครับแม่ไก่ดำหน่อย รอบนี้นะครับได้6ตัวนะครับนี่ครับ แข็งแรงเติบนะครับนี่เขาก็ปงเป็นเวลาช่วง ตอนเช้านะครับตอนเช้า ปงเรียบร้อยลูกแข็งแรงดีนะครับ18ฟองนะครับออก14ตัว นะครับออก14ตัวตาย2นี่ครับ เห็นบ่เนาะ ออก14ตัวตาย2นะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดแรกนะครับ ชุดแรกที่เอามาฝัก นี่ครับแข็งแรงเบิดนะครับนี่นะครับ ตัวนี้นะครับข้อดีนะครับ ข้อดีที่เขาใส่แม่ไก่ฟักนะครับก็คือบ่ต้องลงทุนหลายนะครับ ลงทุนแค่ซื้อไข่ แล้วก็เอามาให้แม่ไก่ฟักนะครับแล้วก็ หลังจากออกเป็นตัวนะครับฟักออกเป็นตัวกับแม่ไก่ก็จะเลี้ยง ลูกไก่หน่อยให้เฮานะครับเลี้ยงลูกไก่หน่อยให้เฮาก็เป็นการประหยัดไปอีกนะครับบ่ต้องไป เฮ็ดไฟกอกไฟกกบ่ต้องไปซื้อไฟกกให้ยุ่งยากนะครับแล้วก็บ่ต้องไปซื้อเครื่องฟักไข่ให้ยุ่งยาก นี่ครับหาแม่ไก่กำลังฟักไข่ เอาไข่ไก่บ้านออก เอาไข่ไก่พันไข่ใส่เข้าไปให้เข้าฟักเลยนะครับ ก็ถือว่าดีเติบนะครับ ก็เฮาก็ได้ผลผลิตดีแล้วก็ได้แม่ไก่เลี้ยงลูกไก่เฮาพร้อมนะครับ ครับก็ประหยัดต้นทุนไปอีกนะครับก็งบที่ซื้อไข่มาแค่300นะครับก็ได้ลูกไก่มาก็12ตัวนะครับ ก็รวมตัวนี้อีกครับรุ่นใหญ่นี่ครับ ก็เป็น16ตัวนะครับ16ตัว นี่นะครับชุดแรกก็ซื้อ300ก็รวมๆที่ลงทุนไปนะครับทั้งชุดแรกชุดที่2กับประมาณ600กว่าบาทนะครับ ถ้าซื้อไก่ไข่ ไก่สาวพร้อมไข่นะครับตามหน้าฟาร์มก็จะประมาณ300นี่แหละ แต่ว่าถ้าซื้อ ไข่มาฟักนะครับก็จะได้16ตัวนะครับแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะเลี้ยงไก่ให้รอดบ่ถ้าแบบบ่มีแม่ไก่นะครับถ้าเลี้ยงแบบเป็นตู้ฟักก็จะโอกาสรอดก็จะน้อยนะครับคือตัวนี้เกิดมา4ตัวโอกาสรอดก็คือมา4ตัวนะครับจนฮอดทุกวันนี้นะครับแต่ว่าถ้าเขาเลี้ยงแบบ บ่ไปตามธรรมชาตินะครับก็โอกาสตายก็จะมีนะครับโอกาสตายแล้วก็เราก็ต้องมีเวลาเลี้ยงไก่ต้องมาหาเวลามาเฝ้าไก่อีกนะครับตัวนี้คือเราบ่ต้องเฝ้ายากเพราะว่าเรามีแม่ไก่นะครับเลี้ยงลูกให้เรานะครับ นี่นะครับ ทั้งหมดนะครับ ก็16ตัวนะครับลงทุนไป600นะครับแต่ว่าชุดนี้ซื้อมา300ออก12ตัว นะครับก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับก็จะมาดูแลไก่ นะครับลูกไก่ดูแลจังได้ให้รอดให้ได้ให้ผลผลิตให้เฮานะครับ เอาซ้ำนี่ก็พอนะครับ นี่ครับจากการที่ลงทุนนะครับซื้อไข่ไก่นะครับซื้อมากก็เบิดไปประมาณ600กว่าบาทนะครับถ้าซื้อเป็นตัวกับตัวละ300สาวพร้อมไข่ แต่ว่าตัวนี้ซื้อไข่มาเลี้ยงมาฟักเอาทุนหน่อยนะครับบ่ลงทุนหลาย ก็ขอจบคลิปเพียงนี้จบอีหลีแล้วครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ